สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมายกตัวอย่าง ห้า ฉากที่เราสนใจ จากละครเรื่องวัยแสบสาเหรกขาด ซึ่งเป็นละครที่สะท้อนปัญหาของเด็กและครอบครัวได้ดีมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูฉากแรกกันเลย
วันนี้ครูอยากวาดรูป โชว์วาดเป็นเพื่อนครูนะคะ
ครับ วาดอะไรล่ะครับ
อืม วาดบ้านละกันค่ะ ภาพวาดของโชกุนบ่งบอกบุคลิกภาพได้เป็นอย่างดี ลายเส้นบาง เขียนซ้ำไปซ้ำมา ลบแล้วลบอีก ในส่วนของคน โชว์วาดรูปหัวก่อน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเด็กที่จะวาดส่วนบนของร่างกายก่อน แต่ที่ไม่ธรรมดาคือ หัวมีขนาดใหญ่กว่าลำตัวมาก ส่อลักษณะของเด็กที่มีความกังวลอะไรบางอย่าง ซึ่งความกังวลนั้นอาจจะนำไปสู่การโกหกค่ะ
เสร็จแล้วครับ
โชว์วาดใครบ้างคะเนี่ย
อันนี้โชว์กับพ่อ
อือฮึ
อันนี้ก็แม่
อืมแล้วทำไมวาดคุณแม่ยืนห่างออกไปอย่างนั้นล่ะคะ โชว์วาดพ่อก่อน แล้ววาดไว้ใกล้ตัวเอง แสดงถึงความสบายใจหรือสนิทกับพ่อมากกว่า ส่วนแม่ยืนห่างออกไป ขนาดตัวแม่มีขนาดใหญ่กว่าพ่อและโชกุนมาก นั่นก็แปลว่า แม่เป็นคนน่ากลัวสำหรับโชกุน
ฉากนี้นะคะครูทรายให้โชกุนวาดรูป การวาดรูปเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เด็กสื่อสารได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่กล้าพูด แล้วก็การวาดรูปเนี่ยช่วยให้เขาแสดงออกในสิ่งที่เขาถนัด เราก็จะเข้าใจความคิดความรู้สึกของเด็ก โดยที่เราไม่ต้องถามเด็กตรงๆนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องยาทิพย์ ครูชื่อครูสายทิพย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ไหน ไม่คุยกับพี่หมีแล้วเหรอคะ หืม ฮะ อะไรนะคะ อ๋อ ครูเข้าใจละ โอเคค่ะ ขอบใจพี่หมีมากนะคะ ฝากพี่หมีบอกน้องยาทิพย์ด้วยนะ ว่าครูรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าครูจะดุนะคะ
พี่หมีพูดไม่ได้ หนูรู้
รู้ชื่อเล่นหนูนะ หนูชื่อปิ๊กปิ๊กใช่ไหมคะ ปิ๊กปิ๊กยอมคุยกับครูแล้ว ครูก็ไม่ต้องคุยกับพี่หมีแล้วเนาะ ครูจะไม่ถามว่าหนูทำไปทำไม แต่ของที่หนูเอาไปมันทำให้เพื่อนๆเดือดร้อนนะคะ บางคนโดนคุณพ่อคุณแม่ดุที่ทำของหาย หนูอยากให้เพื่อนๆโดนดุเหรอคะ แล้วหนูอยากได้ของของเพื่อนๆหรือเปล่าคะ อืม ถ้าหนูไม่อยากให้เพื่อนๆโดนดุแล้วก็ไม่ได้อยากได้ของของเพื่อน หนูบอกครูได้ไหมว่าหนูเอาของพวกนั้นไปไว้ที่ไหน
ปิ๊กปิ๊กจะโดนตีไหมคะ
ครูจะไม่ตีหนูแน่นอนค่ะ ทุกอย่างที่หนูคุยกับครู ครูจะเก็บเป็นความลับ ครูจะไม่บอกใครเลย แต่ถ้าจำเป็นต้องบอก ครูจะมาขอหนูก่อน ตกลงไหมคะ
ฉากนี้ครูทรายคุยกับตุ๊กตาหมีแทนการคุยกับปิ๊กปิ๊กเพื่อทำให้ปิ๊กปิ๊กนั้นไม่รู้สึกกดดัน แล้วก็ใช้โทนเสียงที่นุ่มนวล การพูดคุยแบบนี้จะทำให้ครูเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาของเด็กนั่นเองค่ะ
โอ๊ยไอ้อุ่นมึงแกไม่ต้องไปดูมันหรอก โอ๊ยโทรศัพท์กู มึงเริ่มเล่นแรงแล้วนะ มึงสร้างใช่ไหม ช่วยด้วย คุณ
ตัดผมเองเหรอคะ
ค่ะ
ตัดแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ โล่งๆดีค่ะ
เหมือนเราได้ปลดปล่อยบางอย่าง แล้วรู้สึกดีกับตัวเองไหมคะ เวลามองตัวเองในกระจก เรารู้สึกว่านี่แหละคือตัวฉัน แล้วเวลาคนอื่นล้อเลียนในสิ่งที่เราเป็น รู้สึกโกรธไหมคะ อุ่นคิดว่าความรู้สึกของตัวเอง กับความรู้สึกของคนอื่นที่มีต่อตัวเรา อันไหนสำคัญกว่ากัน
ความรู้สึกของตัวเองค่ะ
ครูอยากให้อุ่นจำความรู้สึกนี้ไว้นะ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีก อุ่นจะได้บอกตัวเองได้ว่าเราเป็นใคร และเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม
ฉากนี้นะคะครูทรายชวนอุ่นพูดถึงความรู้สึกหลังตัดผมทำให้อุ่นกล้าพูดว่านี่คือตัวของเขาเอง แม้จะเคยถูกล้อเรื่องเพศ ครูจึงถามว่าความรู้สึกต่อตัวเองกับความรู้สึกของคนอื่นอันไหนสำคัญกว่ากันนั่นเองค่ะ
มินนี่ ครูอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะช่วยหนูเองนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดีค่ะ ค่อยๆนะ มินนี่ ให้ครูช่วยนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆนะคะ
จะสังเกตได้ว่ามินนี่นั้นมีอาการกังวลกระวนกระวาย ครูทรายจึงใช้วิธีการคือบอกให้มินนี่หายใจเข้าลึกๆ เพราะว่าวิธีนี้จะช่วยให้มินนี่ใจเย็นลง แล้วก็การจับมือเป็นการสร้างความรู้สึกปลอดภัยแสดงออกถึงการอยู่เคียงข้างและการสนับสนุนนั่นเองค่ะ
วีควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ อยากบอกว่าเราไหว เราโอเค แต่บังคับร่างกายและอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ใช่ไหม อยากเล่าให้ครูฟังไหมคะ วีไม่อยากเล่าให้ครูฟังก็ไม่เป็นไรค่ะ ครูเข้าใจ แต่วีต้องเล่าให้คุณแม่ฟังบ้างนะคะ วีแคร์คุณแม่ที่สุดใช่ไหมคะ ครูคิดว่าคุณแม่ก็เป็นห่วงและแคร์วีมากที่สุดเหมือนกัน วีขอไม่ให้ครูบอกคุณแม่ ครูก็ไม่บอก แต่วีต้องเป็นคนบอกเองนะคะ
ฉากนี้ครูทรายเข้าใจว่าวีควบคุมอารมณ์และร่างกายตัวเองไม่ได้ แม้จะบอกว่าไหว จึงพูดกับวีด้วยความอ่อนโยนว่า ถ้าไม่อยากเล่าให้ครูฟังก็ไม่เป็นไร แต่ควรเล่าบอกให้แม่ฟัง เพราะวีแคร์คุณแม่ คุณแม่ก็แคร์วีมากๆเช่นกัน ครูทรายไม่ได้บังคับให้วีเล่าแต่เปิดพื้นที่ให้วีค่อยๆกล้าเผชิญความรู้สึกนั่นเองค่ะ
Wow.